สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่ใน จุดที่สูงมากแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศบริเวณนี้นะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ เขาที่เราเห็นลูกโน้นนะครับ ดอยโน้นนะครับ จะเป็นดอยช้างนะครับ ดอยช้างของจังหวัดเชียงรายนะครับ จุดที่เรายืนอยู่มันสูงมากนะครับ ชมวิวได้รอบทิศนะครับ แต่จุดนี้ มันอยู่แถว ใกล้ๆกับวัดร่องขุ่นนะครับ ใกล้ๆกับสิงห์ปาร์คนะครับ แต่ว่า มันไม่ใช่จุดชมวิวแบบทางการนะครับ เป็นจุดที่เขากำลังก่อสร้างแต่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็น่าจะหยุดพักไปก่อน นี่ครับ เดินชมบรรยากาศได้รอบทิศนะครับ ตรงจุดโน้นนะครับจะเป็นสิงห์ปาร์คนะครับ จะเห็นสิงห์ รูปสิงห์เหลืองๆนะครับ ส่วนด้านโน้นแถวนี้จะเป็นเขตอำเภอตัวเมืองเชียงรายนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น วัดร่องขุ่นนะครับ ที่เห็นขาวๆตรงจุดนี้นะครับ เป็นวัดร่องขุ่นนะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ จุดนี้มีทะเลหมอกด้วยนะครับ ฝนเพิ่งจะหยุดนะครับ จุดที่เรายืนอยู่โอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับ เห็นวิวได้รอบทิศ นี่เป็นจุดชมวิวที่สวยงามนะครับ ที่เรามาชมในวันนี้ สวยงามจริงๆนะครับ แต่จะเห็นด้านที่ชัดที่สุดนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ